สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ สูตรเลือกคู่คี่ของงวดที่แล้วนี้เข้ามาเฉพาะหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนหลักร้อยนี่หลุดนะครับสูตรเลือกคู่คี่ของงวดที่แล้ว งวดนี้ก็เอาสูตรใหม่นะครับมาให้พิจารณาดูนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมานะครับมันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนก่อนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก3 2 4นะครับงวดแรก6บวก8เป็น14 14บวก1เป็น15ได้เลข5นะครับเลข5เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก3 2 4หลักร้อยบนนะครับคือเลข5บวกกันแล้วได้26นะครับเลข6เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก8 5 2หลักร้อยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้16นะครับเลข6เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก8 6 5หลักร้อยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้9นะครับเลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก3 5 6หลักร้อยบนนะครับเลข3เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้6นะครับเลข6เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก6 4 6หลักร้อยบนคือเลข6นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้11นะครับได้เลข1นะครับเอาตัวท้ายผลรางวัลที่ออก9 7 8นะครับหลักร้อยบนคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้20นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข0นะครับ เลข0เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก696นะครับหลักร้อยบนนะครับเลข6เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้22เลข2เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก898นะครับหลักร้อยบนคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้9นะครับเลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก145นะครับหลักร้อยบนนะครับคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับเข้ามาก็2 4 6 9นะครับ9งวดติดเป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงนะครับของงวดที่แล้วนี่หลุดนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบน ของงวดนี้นะครับ6บวก0บวก8นะครับเป็น14ได้เลข4นะครับ เลข4เป็นเลขคู่นะครับ1ธันวาคมนะครับ68หลักร้อยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10นะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ สูตรนี้เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ สถิติที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก388นะครับยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ ก็ถือว่าเดินดีนะครับงวดแรกที่ลง1ตุลาคมนะครับเข้ามา แล้วก็16ตุลาคมนะครับก็เข้ามา1พฤศจิกายนนะครับก็เข้ามา แล้วก็ของงวดที่แล้ว16พฤศจิกายนนะครับกับผลรางวัลที่ออก145หลัก10บนนะครับเลข4นะครับเป็นเลขคู่นะครับ ตามสูตรนี้นะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะไปต่อหรือไม่ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ล่างแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักแสน เลข4 10ล่างเลข3แล้วก็10ท้ายครั้งที่2นะครับเลข3 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข0นะครับ ได้เลข0นะครับ เลข0เป็นเลขคู่นะครับ1ธันวาคม68นะครับหลัก10บนนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะครับที่เห็นผลงานก็4งวดติดนะครับสูตรนี้ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ สถิติงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก852นะครับสูตรนี้ เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับงวดแรกที่ลงนะครับ16พฤศจิกายนที่ผ่านมา กับผลรางวัลที่ออก1 4 5หลักหน่วยบนนะครับเลข5นะครับเป็นเลขคี่นะครับ เรามาตามสูตรนะครับงวดนี้งวดที่2ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับกับสูตรนี้ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรก ก็มาบวกด้วย หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลัก10เลขท้ายครั้งที่2หน่วยบนเลข5หน่วยหน้าครั้งที่2นะครับเลข2แล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2เลข3 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0 1ธันวาคม68นะครับ เลข0เป็นเลขคู่นะครับ เรามารอดูนะครับว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยบนนะครับคำนวณได้เลข0นะครับ จะเป็นไปตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ